ดูบอลสดไทยคีร์กีซสถานถ่ายทอดสดบอลเอเชียนคัพดูบอลไทยวันนี้ช่อง พี พี ที วี เอช ดี ดูบอลสดบอลไทยวันนี้ช่องทางชมสดฟุตบอลทีมชาติไทย วี เอส คีร์กีซสถานศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ วันที่ สิบหก มกราคม หกสิบเจ็ด เป็นนัดประเดิมสนามของทัพช้างศึกดูบอลสดวันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะเพื่อรับเงินอัดฉีด สามล้านบาทจากมาดามแป้ง ถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้จากสนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์ เช็คช่องถ่ายทอดสดบอลไทยสามารถดูบอลสดไทยคีร์กีซสถานได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และทีสปอร์ต เจ็ด ความพร้อมล่าสุดทีมชาติไทย ฟุตบอลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายนัดแรก กลุ่ม เอฟ การฝึกซ้อมครั้งนี้มาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนำลูกทีมทั้ง ยี่สิบหก คน ลงฝึกซ้อมโดยเน้นที่แท็กติกที่จะใช้ในเกมกับทีมชาติไทยคีร์กีซสถาน อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เจริญศักดิ์วงกรตั้งเป้าเก็บ สาม แต้ม เจริญศักดิ์วงกรปีกขวาทีมชาติไทยกล่าวว่าเกมแรกของทีมชาติไทยพวกเรามีความพร้อมที่ดี ตอนนี้เตรียมตัวได้ดีในขั้นหนึ่งแล้ว เพื่อแข่งขันในเกมประเดิมสนามแน่นอนเกมแรกยากเสมอ แต่เราก็ต้องไม่ประมาทคู่แข่งแม้ใครจะมองว่าคีร์กีซสถานจะเบาที่สุดก็ตาม เราจะพยายามเล่นในแบบของเราเพื่อเก็บสามคะแนนแรกให้ได้ เมื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เราต้องเตรียมตัวทั้งในและนอกสนามให้ดีที่สุดเพื่อทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมายอยักษ์ซึ่งเรื่องนอกสนามเรามีความพร้อมที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน การพักผ่อน เราทุกคนช่วยเหลือกันดีพวกเราได้ดูหลายๆเกมในเอเชียนคัพหนนี้ทุกทีมมีความกระหายหมด เช่นเดียวกับเวียดนามที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้เราเองก็มีความเป็นนักสู้เหมือนกัน ฉะนั้นผมคิดว่าพวกเราจะทำได้ดีแน่นอน เอเชียนคัพเป็นรายการที่ใหญ่มากๆนักเตะหลายคนอยากเข้ามาแข่งขัน ก็เป็นครั้งแรกของผมในรายการนี้เหมือนกัน ดีใจมากๆแต่เรามาเป็นทีมคือทีมชาติไทย ฉะนั้นดีใจและภูมิใจที่ได้เล่นในนามทีมชาติไทยเจ้าภาพกาตาร์ทำได้ดีมากๆทั้งเรื่องการจัดการ สนามซ้อมสนามแข่งขันพวกเขาให้ความสนใจรายการนี้เป็นอย่างมากทำให้รู้เลยว่าความสมบูรณ์แบบของทัวร์นาเมนต์ระดับนี้มีความ perfect อย่างไร ทีมชาติไทยคีร์กีซสถานรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงช้างศึก สาม ธีราทรบุญมาทัน สี่ สี่ เอเลียสดอเลาะ เจ็ด สุภโชคสารชาติ เก้า สุภชัยใจเด็ด สิบ สุพนัทเหมือนตา สิบเอ็ด บดินทร์ผาลา สิบสอง นิโคลัสมิเกลสัน สิบเจ็ด พรรษาเหมวิบูลย์ สิบแปด วีระเทพป้อมพันธ์ ยี่สิบสาม ปฏิวัติคำไหม จี เค ยี่สิบห้า พีระดล ฉ่ำรัศมีสำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม โดยแข้งช้างศึกจะสวมชุดแข่งสีน้ำเงิน ประเดิมสนามเอเชียนคัพ ยี่สิบ เช็คช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ดูบอลไทยวันนี้วันที่ สิบหก มกราคม หกสิบเจ็ด ดูบอลสดวันนี้ไทยพบคีร์กิสถาน คลิกที่นี่ ดูบอลไทยสดเอเชียนคัพ คลิกที่นี่ โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ถ่ายทอดสดทีมชาติไทยในกลุ่ม เอฟ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยพบคีร์กิสถานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอมานพบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ณ อับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียมวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซาอุดีอาระเบียพบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ เอดูเคชั่นซิตี้สเตเดียม ทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงสนามดูบอลสดเอเชียนคัพได้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดและทีสปอร์ต เจ็ด